สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jackie Game อยู่ในเกม Thesims4 กับ Jin the Story EP ที่ 3 แล้วนะครับผม มาตอนนี้กำลัง ทำโอนิกิริอยู่ วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นสักหนึ่งแมตช์นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเคล็ดลับความอร่อยปะ เฮ้ยพักก่อนเคล็ดลับความอร่อยแค่หูนะแค่หูหนึ่งแมตช์ เฮ้ยกำแพงบังโอเค เนี่ยครับปลาที่เรามี จับยัดอควาเรียม ปึง เป็นไงไม่ตายด้วย อยู่มา2 EP แล้วไม่ตายนะครับ ใครออกกำลังกายเนี่ยยูตะ ส่วนยูกิ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ พัฒนาทักษะการตกปลาเนาะเผื่อจะได้แบบ เงินเดือนเพิ่มขึ้นบ้างอะไรบ้าง ตกปลา ลูกๆไม่ขาดความต้องการอะไรนะ ก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไป ดูสิลูกๆประติมากรรมทรายรูปอะไรอะ โนม น่ารัก มาแล้วสั่งพิซซ่า ไหนๆเราก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าถึง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ต้องลองสั่งพิซซ่าดู อันนี้แล้วกัน ชื่ออะไรเนี่ยทิกิมาซา ทิกิมาซาล่าพิซซ่า
Asa.
ใส่ผงมาซาล่าว่ะ
Imbis.
พิซซ่าอินเดีย
Mifloy Fajelja. Gradub Stanzo Layerp.
ลูกๆหิวยัง ไม่หิวแต่ปวดอึ
Shar. Lohane Kalib Wascoo.
อ่ะไปอึ
Lefko.
เมื่อลูก นี่อะไรอ่ะ คุณและโทรศัพท์คุณว้าว ว้าวทำ quest ตรงนี้ได้ตังค์ด้วย ดี ดีมากๆอุ๊ยพิซซ่ามาส่ง เราเสร็จหรือยัง มารับพิซซ่าหน่อย หยิบพิซซ่าหยิบพิซซ่าเร็วเร็วเร็วฝนตก
Pombira Chumcha.
ขอบคุณครับผมสำหรับพิซซ่าให้ติปไหมให้ติปไหมไม่ให้หรอกเนาะ แต่ที่จริงควรให้นะ อยู่เกาะร้างขนาดนี้แล้วยังมา เอา เจนี่ไม่ผสมดี มันพังบ้านเรา มันพังบ้านของลูกเรา just go away ไป ให้พ้น ล็อกประตูบ้านครับ ล็อกสำหรับทุกคน ยกเว้นสมาชิกครัวเรือนจบ อีพนักงานร้านพิซซ่านี่ไม่เลิศจะโทรไป complain มัน เรามี 1,000 ใช่ไหมเราจะแลก skill แม่บ้านนะทำความสะอาดแบบรวดเร็ว กับ ชอบออกกำลังกาย อ่ะ โอ้ ปณิธานของยูกิ ฉ่ำมาก เราจะแลกอะไรให้ ยูกิบ้างเดี๋ยวดูก่อนยูกิก็ต้องเป็น skill คุณพ่อนะ นี่ skill คุณพ่อชอบออกกำลังกายด้วย เฮ้ยผอมเลยฉับพลันงี้ว่ะหน้าแรกนะเนี่ย เอาแค่นี้ก่อน ยูกิมาทำฟาร์มไก่น่าจะตรงนี้แหละผมว่าเหมาะโอเคก็ตัดไม้แถวนี้นะป๊อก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  เสียงตัดไม้หรือเสียงไก่ร้อง นั่นแหละ ป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปักนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อน้ำ splash เป็นเอฟเฟกต์ของน้ำโอเคไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเล้าไก่เนาะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนเล้าไก่ ก็ ประมาณนี้เลย นี่ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลา ครบนะ เราจะล็อกประตู เฮ้ยกดผิด ล็อกสำหรับ ทุกคน ยกเว้นสมาชิกครัวเรือนเนาะ เราจะเลี้ยงไก่กี่ตัวดีไก่ตัวผู้1ตัวพอเนาะ ไก่เนี้ยปกติที่เลี้ยงกันทั่วไป1แม่ไก่ มันได้ทั้งหมด8ก็เต็ม steam <gasps> 1,200 กับ 50แล้วจะเหลือเงินอยู่10 บาท เครียดเลย งั้นแม่ไก่2ตัวก่อน500โอเครับได้ มา ให้อาหารไก่ก่อนอยู่กัน3ตัวแค่นี้น่าจะพอตั้งชื่อเล้าไก่ไหมชื่อเกาะไข่ไก่ว่ะเฮ้ยเพราะว่าเราเลี้ยงไก่บนเกาะอุ๊ยเกมคิดมาดีนะเนี่ยโอเคเอาชื่อนี้เลยจบ นี่ไงเกาะไข่ไก่ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักชอบ ที่จริงอยากขุดบ่อน้ำไว้ตรงเนี้ยขุดได้ปะ ขุดไม่ได้ อ่ะแบบนี้ก็น่าจะได้แทนกันได้เป็นไงน่ารัก แล้วน้ำออกตรงนี้ด้วยนะประเด็น ก็ให้ไก่มาเล่นโอเค น่ารักน่ารักเฮ้ยตอนกลางคืนมันต้องมีไฟปะ ติดไฟ โอเคเราไก่เราเติม หลอดไฟไปด้วยตอนคืนสวยมากผมเทสละ เลิศเลิศเลยอะเลิศเลิศเลยสวยงามอารามแท้แรตะลึงนะครับไข่ไก่นี้แบบเก็บวันต่อวันปะ ทุกๆ6 โมงเช้านี่ไงเกมบอกอยู่เนี่ยไม่พบไข่ไก่เพื่อเก็บ มียูกิมาสำรวจตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วถามแม่ไก่ว่าถ้าแม่ไก่ออกไข่ไก่ก็คงมีไข่ไก่เก็บไปแล้วโอ้ ตามนั้นคือแบบถ้ามีไข่ก็ขึ้นคำสั่งให้เก็บเองแหละจ้า ไม่ต้องกดมาดูบ่อยหรอกเนาะ
Gosha Shanoi.
โอ้ทำไมลูก ปวดอื้อบ่อยกันจัง
Yamelsh.
แล้วคือในเนื้อเรื่อง
Fraba.
<laughs> คือคุณพ่อไปสร้างเล้าไก่ แล้วตอนเนี้ย
Yepsa.
อีคุณพ่อ <laughs> มาอยู่นี่ ความสมจริงอยู่ไหน เฮ้ยคุณแม่ไปไหนเมื่อกี้มันขึ้นว่า
Uh-huh.
ถูกทอดทิ้งไหมเราจะไม่ให้ใครถูกทอดทิ้ง เติมความหวาน จุมพิ
Xanahoy.
ษแบบนุ่มนวล ไปเร็ว เราจะไม่ให้ความรักจืดจาง
Oh, <laughs> a Mookie.
เป็นไง
Saquinario Tananiwa, huh?
ชีวิต มันก็ต้องเติมความหวานให้กันบ้าง
Shefanaz Nabim Rabaza. Anamib Boomshark Glaffy.
นี่เด็กๆหิวบ่อยจังเลยอ่ะ 10 AM 10 AM นี่มันคือ 10 โมงเช้าป่ะ ลูกอื้อบ่อยจนแบบว่า
Foy. Sequinario.
ทักษะการเข้าสู่ขาขึ้นเลเวล 3แล้วอะ
Probribaza.
เหลืออีกกี่จานอะ
Or B.
เหลืออีกหนึ่ง
Dave.
เหลืออีกหนึ่งโอเค
Schnurs.
ให้ลูกๆแบ่งกันคนละหนึ่ง Jin กินโอนิกิริละกัน โอ้ยรักกันจังเลยพี่น้องคู่นี้อิจฉาว่ะ น่ารักอะเกลียดความน่ารัก
Inabush Shush.
กอดกันแบบ
Flinda Arv. Panish Galumba. Nardibor. Ubnate Unga.
มาได้เวลาอีแม่มันทำกับข้าวละ กับข้าวหมดละ
Febene.
เอ๊ะวันนี้จะทำอะไรกินดี ข้าวกลางวันปะ เสิร์ฟอาหารมื้อแรก ขนมปังไข่ดาวละกัน ไปเล่นตุ๊กตา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เข้าไปเล่นตุ๊กตา อันนี้ใครฮิโรยะ เฮ้ย แล้วพ่อมาดันพื้นเลยนะ ไม่เข้าห้องน้ำ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เกม งงงโอเค กิบหนึ่งจานครับ น่ารักมากเลยอ่ะ ถ้านั่งกินข้าวอ่ะ อีโต๊ะกินข้าวเด็กนี่ไม่มีประโยชน์แล้วนะ ผมจะโละทิ้ง ผมจะเอาอุปกรณ์ออกกำลังกายมาวางแทน สงสัยต้องใช้ bb.move object ละดูซิว่าระยะเนี้ยออกกำลังกายพร้อมกันได้ไหม อันนี้ใคร ยูตะ อายุตะอันนี้ อายุกิอันนี้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเพิ่งกินข้าวไม่ควรออกกำลังกายนะ อ้วกแตก แน่นอน ได้นะครับ โอเคตามนั้น อุ้ยลูกฝันร้าย ปลุกใครเนี่ย ยูตาไปปลุกแม่ อันนี้ Jin ฝันร้าย มาม่ามาม่า มาม่า Jin ฝันร้ายครับ เราปลอบลูกแล้ว Jin ไม่ยูตา
Ephedroid.
ยูตาปลอบลูกแล้วครับ อ้าวบิด ขี้เกียจอีก จะบ้าตาย ให้ยูกินอนไป เดี๋ยวให้ยูตาจัดการ อุ้ยดูหน้าดูทำหน้าดูทำหน้า อุ้ยร้องไห้ น่ารักอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรดี ปลอบยังไงอ่ะมันไม่มีคำสั่งปลอบ อันเล่นแล้วกัน
Uh-huh.
แค่นั้นแหละ
Shorg? Oh. Ha ha!
จะได้ไม่เศร้า
Uh-huh. Uh-huh.
แต่ก็ยังเศร้าอยู่อ่ะ
Wallake!
ไม่เข้าใจ
Anji Chilo. Huh.
โอ้ 10 PM เพิ่งไม่กี่ทุ่มเองทำไมไม่นอนกันวะเนี่ย ตื่นอีกแล้ว หลับต่อเลยลูก อย่าตื่น ทำไมจะเที่ยงคืน ใครเขาตื่นอีกแล้วเนี่ย โอ้โหปวดอื้อ โอ้โห มาอื้อก่อนลูกมาอื้อ โอ้โหยุกิ โอ้ยุตาก็หิว ลูกก็หิว วันนี้ทุกคนในบ้านหิวกัน2 คนแล้วครับ ไหนคนนี้ยังไงกับเขาอีก หยิบหนึ่ง โคตรนาฬิกาชีวิตพังมากบ้านเนี้ย อันนี้ใคร ฮิโรยะ พาฮิโรยะมาอาบน้ำ แล้วยุตะ พาฮิโรยะอาบน้ำ
On shucks.
ไปเลย อาบน้ำฟองสบู่ฮิโรยะ ยุตะไปฮิโรยะไปอาบน้ำก่อนครับ
Nobi Nobi Yebu.
ยูกิคุณมาเก็บอื้อลูกไปทิ้งหน่อย ใช้สามีใช้สามี เอ้ยเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมง ต้องไปทำงานแล้วนี่ กินข้าว ใช้ห้องน้ำ เฮ้ยอีก1 ชั่วโมงจะทันไหมเนี่ย ทันผมว่าทันรีบโซยรีบโซย เอ้าไม่พา Jin มาอาบน้ำอ่ะ Jin เร็วลูกตัวเน่าแล้ว
Frobisberg?
โอเคยูกิออกไปทำงานแล้วนะครับ สำหรับ EP 3 ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย